เราไปคุยกันเรื่องของการเรียนออนไลน์ฮะโอ้โหตอนนี้
อ่าจริงๆเด็กๆเขาก็ได้รับผลกระทบมานานแล้วเนาะตั้งแต่การระบาดแล้วก็มีการสั่งให้ปิดโรงเรียนก่อนเด็กๆก็ต้องหันมาเรียนออนไลน์
ถูกต้องครับ ใช่ฮะ อืม ครับ เด็กๆก็ แต่ทีนี้ในเรื่องของการเรียนบางคนฐานะยากจนฮะการเรียนออนไลน์ก็ต้องมีเรื่องของการเติมระบบอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใช่
ทีนี้เอ๊ะเขาจะต้องยังไง
แล้วแล้วเป็นอย่างนี้นะสังคมไทยอ่ะเอออันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้แต่พูดจริงๆว่า
อืม อ่ะ ครับ
บางคนน่ะมีลูกหลายคน
ครับอ่า
แล้วอยู่ในช่วงวัยเรียนทั้งนั้น
โอ้โห
แล้วทุกคนจะก็ต้องเรียนในเวลาเดียวกันอุปกรณ์ในการเรียน
แล้วก็ต่างวิชากันด้วย
อ่ะอุปกรณ์ในการเรียนจะทำอย่างไร
ครับนี่วันนี้นะครับเราไปดูกันนะฮะที่จังหวัดตราดนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อไร่วิทยาคมครับก็เร่งปรับงบประมาณหาค่าอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนนะครับเนื่องจากโควิด
อ่ะ
สิบเก้า เนี่ยยืดเยื้อนะครับระบุว่าเงินช่วยตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ สองพัน บาทเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนของเด็กเป็นอย่างมากครับ ที่โรงเรียนบ่อไร่วิทยาคมนะครับเป็นโรงเรียนระดับชั้นมัธยมต้นและปลายในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดตราดเนื่องจากเป็นพื้นที่ชายแดนนะฮะอยู่ห่างจากชายแดนเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรก็จะมีนักเรียนทั้งชาวไทยและก็ชาวกัมพูชานะครับกว่า แปดร้อยยี่สิบเอ็ด คนปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาประสบปัญหาว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะต้องมีการปรับการเรียนเป็นแบบออนไลน์ แต่ที่นี้ครับด้วยตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดนครับก็ทำให้มีข้อจำกัดเด็กบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตครับขาดอุปกรณ์การเรียนบ้างจากพี่น้องที่มีจำนวนหลายคนครับก็ต้องมาเรียนพร้อมๆกันอย่างนี้ทำยังไงครับทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับนายรักพงษ์จนเจริญนะฮะก็ออกมาบอกครับว่ามีการปรับแผนครับการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเนื่องจากวิชาที่เรียนมีมากครับ
ค่ะ
ถ้าให้เด็กเรียนทุกวิชาเลยเนี่ยโอ้โหคงจะทำให้เด็กเนี่ยนะต้องอยู่หน้าจอคอมทั้งวันแน่นอน
ตาแฉะกันไปทั้งวันเลย
ใช่ฮะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ บรรยากาศเนี่ยก็จะไม่เหมือนเรียนในห้องเรียนไงฮะ
อ้อ
เออเพราะฉะนั้นครับเขาก็เลยปรับไปให้เหลือเพียงแค่ห้าวิชาหลักเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการประชุมจัดสรรงบประมาณในปี หกสี่ เพื่อที่จะเป็นทุนสนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตให้กับเด็กๆคนละประมาณ สามร้อย บาทส่วนเรื่องของการปรับลดค่าบำรุงการศึกษานั้นทางโรงเรียนยืนยันว่าจะเก็บเพียงแค่ค่าครูสอนภาษาเท่านั้นและยังคงจำเป็นที่จะต้องจ้างบุคลากรเพื่อให้เด็กได้เรียนกับเจ้าของภาษา ขณะที่เด็กที่มีปัญหาในด้านของการเรียนออนไลน์ ก็จะปรับให้ใช้ระบบ on hand แทนนะครับก็คือการมารับเอกสารประกอบการเรียนไปศึกษาและทำที่บ้านซึ่งก็มีอยู่ประมาณ หกสิบ คนครับ ส่วนทางด้านมาตรการที่กระทรวงศึกษาธิการนำเข้าครม.นะครับหนึ่งในนั้นก็คือการช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษาคนละ สองพัน บาทซึ่งตอนนี้ครม.ก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านผู้อำนวยการก็บอกว่าก็ถือว่าเงินนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับเด็กๆเพื่อที่จะใช้เป็นค่าอินเทอร์เน็ตและค่าเล่าเรียนที่จำเป็นนะครับเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะฮะ
ค่าบำรุงการศึกษาที่โรงเรียนเกร็บเนี่ยก็คือค่าจ้างครู ค่าจ้างครู ภาษา อังกฤษกับภาษา คแมรนะครับที่จะใช้ใช้จ่ายในการที่ที่เรียกเก็บจากผู้ปกครองนะส่วนอื่นๆไม่ได้เรียกเก็บนะตรงส่วนนี้เพราะนั้น ซึ่งค่าจ้างเนี่ยนะ เราต้องจ้างเขาต่อเนื่องเพราะนั้นตรงส่วนนี้ก็ไม่สามารถที่จะ คืนคืนตรงส่วนนี้ได้อุปสรรคส่วนใหญ่จะอยู่ที่ ตัวนักเรียนนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะว่า เด็กนักเรียนของอำเภอบ่อไร่เนี่ย บ้านส่วนใหญ่จะอยู่ในสวนที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งซึ่งโรงเรียนก็ได้รวบรวมข้อมูล ตรงส่วนนี้แล้วแล้วก็ ใช้วิธีการ เรียน on hand นะประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนเลยนะครับเพราะว่า ถ้ายัง ถ้ายังต้องออนออนไลน์ยังสอนออนไลน์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เรื่องของภาระเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าอินเทอร์เน็ตเอ่ยรวมถึง ค่าอุปกรณ์การการเรียนที่นักเรียนเขา ต้องเรียนต่อเนื่องยาวนานอย่างนี้นะครับนะซึ่งบางคนเนี่ย บางบางบ้านเนี่ยมีลูกสองคนสามคนเนี่ยต้องใช้หมดเลยเพราะนั้นก็จะช่วยบรรเทาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองไปได้ได้มากทีเดียวเลย